สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ สวยๆนะคะทอมือฝีมือชาวบ้านไม่ชมนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะวันนี้นำผ้ามาให้ชมแบบรีบๆนิดนึงนะคะเสียงรบกวนก็เยอะเนื่องจากว่ามีการเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะแล้วเจ้าของเองก็จะเตรียมไปตากข้าวเตรียมสถานที่เกี่ยวข้าวอีกแปลงหนึ่งด้วยนะคะต้องขออภัยมากๆนะคะอาจจะรนๆนิดนึง สนใจผ้าไหมนะคะอย่าลืมนะคะทักทายคุยกันค่ะ มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะวันนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เป็นผ้า ลายสวยค่ะเนี่ยผืนนี้ เป็นสามตะกอเชิงล่างเชิงเดียวนะคะแต่ว่าผืนนี้เอามาลดเพราะว่าเป็นผ้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะคะ ไม่ถึงสองเมตร แต่ลายเป๊ะนะคะหนึ่งคูณ หนึ่งเมตรคูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะไม่ถึงสองเมตรนะคะ แต่เห็นว่าลายสวยนะคะแล้วราคาก็ เบาๆก็เลยนำมา ให้เผื่อท่านใดตัวเล็กๆเอวบางร่างน้อยนะคะ รับไปใช้ได้นะคะในราคาเบาๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นผ้า หนึ่งเมตรคูณ เมตรแปดสิบนะคะ ชอบลายสวยค่ะผืนนี้ลายสวยลายเป๊ะเลยค่ะเพียงแต่ว่า ขนาดไม่ได้มาตรฐานนะคะเลยรับ มาให้ท่านเลือกนะคะผืนต่อไปค่ะ สามตะโกขอขิดนะคะ เป็นขอขิดแบบนี้ค่ะ เป็นขอขิดอย่างนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ หนึ่งคูณหนึ่งเมตรแปดสิบห้านะคะไม่ถึงสองเมตรเหมือนกัน แต่เห็นลายสวยดีนะคะก็เลยรับมาให้ทุกท่าน รับไปดูแลนะคะนำมา เสนอให้ทุกท่านรับไปดูแลนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนนี้นะคะ หนึ่งพัน พิเศษนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ช่วงนี้ อยากเทค่ะ ค่าเกี่ยวข้าว ค่าจ้างคนตาก ค่าจ้างคนยก ค่าจ้างคนเก็บข้าวนะคะ ท่านใดสนใจรับไปดูแลด้วยนะคะ ช่วงนี้ ใช้เยอะมาก พื้นต่อไปนะคะ เป็นสามตะกอนะคะ ลายเชิงแบบนี้นะคะ เป็นผ้าสามตะกอ ท่านใดที่ อยากมาเที่ยวงานช้างนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงใกล้งานช้างแล้วนะคะ มีงานแสงสีเสียงนะคะ มีการเดินแบบผ้าไหมในวันที่ ยี่สิบหก ด้วยนะคะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ แล้วทางร้านนะคะจะ นำผ้าไหมไปออกร้านประมาณทุกวันนะคะ ที่ซุ้มอำเภอศรีขอรภูมินะคะ ที่บ้านโบราณ ท่านใด มาเที่ยวงานช้างอย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันนะคะ ถ้า มาเที่ยวนะคะ งานช้างสุรินทร์ มีการแสดงของช้างด้วยนะคะ ยังไม่ได้เย็บริม เลยติดกันนิดนึง เป็นผ้าสามตะกอนะคะ สีสีนี้ไม่ค่อยเจอนะคะ สามตะกอ ลายสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มาเที่ยวงานช้างด้วยกันนะคะ สิบวันค่ะ สิบหก เป็นต้นไปนะคะ ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ มีเดินแบบผ้าไหมนะคะ ทางร้านนำให้หลานไปเดินนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ด้วยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ไม่ได้เดินเองค่ะ แบบให้หลานเดิน สามตะกอค่ะ ผืนนี้ลายสวยแต่ว่าด้านบนจะเป็น มีดำๆแซมนิดหนึ่งนะคะ แซมเป็นเส้นๆนะคะ เหมือนเหมือนย้อมแล้วเข้านะคะ นิดหนึ่งแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียด นะคะ สามตะกอค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าสามตะกอเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ แบบนี้ เป็นลายขอนะคะ เหมือนขอขิดค่ะ แต่เป็นขอเขาเรียกขอประยุกต์มากกว่านะคะ มีตัวขออยู่ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ และผ้าสุรินทร์นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะลายเต็มผืนนะคะ ชอบเห็นอะไรว่างๆนี่คือ มัดใส่ไปหมดนะคะ เป็นลายเต็มผืนนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้ทางที่ร้านก็ทำข้าวอินทรีย์ด้วยนะคะ ก็แต่กำลังเกี่ยวค่ะ เป็นข้าวอินทรีย์มาตรฐานส่งออกนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมนะคะ หรือสนใจข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ เป็นข้าวอินทรีย์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆและจองข้าวนะคะ แต่ข้าวยังไม่ไม่ลงราคานะคะ เพราะว่าเราดูข้าวราคาตลาดนิดหนึ่งแล้ว แล้วก็เพิ่งเกี่ยวด้วยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ